อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งงัวเนื้อนะครับเนาะ อยากได้งัวเนื้อราคาถูกๆ ไปเฉลิมฉลองงานบุญบั้งไฟ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาโทรมานะครับเนาะ ตัวบ่หลายครับผม ตัวละหมื่นน้อยๆ พีเป็นพีเลยครับ เนื้อแคนจอก้อเนี่ย นี่นะครับ ไข่ยันสุดตัวละ ทั้งสามตัวไข่ยันสุดตัวเลยครับนะ เมื่อเท่านั้นครับ ทั้งเนื้อแคนจอก้อนี่ หอมห่วยๆ เนาะครับ คนจับออกมานี่ ฟุ้งเลยล่ะ โอ้ย เพิ่นนั่นก็ได้ ไข่ยันแหละครับ เพิ่นนั่นก็ได้ สามตัวนี้ราคาส่ำกันนะครับเด้อ มันสิเหมาไปทั้งสามก็ได้ หมู่บ้านข่อยใหญ่ก็ดอก เบิดตำบลหนึ่ง อยากได้ทั้งสามได้บ่ ได้คือเก่าครับ ตัวละเท่าไหร่ล่ะ เพิ่นสิว่า ก็สิอยากฮู้เนาะครับเนาะ ราคาบอกไปก็ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะ ตัวละ 12,500 ครับ 12,500 ต่อรองได้ ยกไปทั้งสามนี่แฮงลดให้พิเศษเลยครับ นี่นะครับเนาะ สามตัวนี้นะครับเด้อ ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมา โอ้ มีอีกแม่หนึ่งครับผม มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับ นี่นะครับ แม่นี่แหละ ทักมาโทรมา ราคาส่ำกันนะครับ ตัวแม่ก็ได้ ตัวแม่ใหญ่กว่าอยู่ แต่ว่าบ่พีปานซุมนี้เนาะครับเนาะ บ่พีปานตัวผู้ ราคาเดียวกัน 12,500 คือกัน ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมาครับ นี่ครับ นี่สำหรับเขียง สำหรับงานบุญต่างๆ ทักมาโทรมา ในด้านจะส่งไกลๆ คุยกันได้คือเก่าเด้อครับเด้อ ในด้านต่อรองก็คุยกันได้คือเก่า ทักมาโทรมา เบอร์โทรก็ 0614286038 ครับ อีกเบอร์หนึ่ง 0963919939 อ๋อ สองเบอร์นี้นะครับนะ โทรมาต่อรองได้ สิให้ไปส่งมื้อใดก็บอกครับ